ขั้นตอนที่หนึ่ง ตวงข้าวสองแก้ว ขั้นตอนที่สอง นำข้าวที่ตวงไว้ใส่หม้อ ขั้นตอนที่สาม เทน้ำให้ท่วมข้าว ขั้นตอนที่สี่ คนข้าวในน้ำ ขั้นตอนที่ห้า เทแค่น้ำอย่างเดียวออกจากหม้อ ขั้นตอนที่หก ทำขั้นตอนที่สี่และห้าซ้ำ สามถึงสี่ รอบ ขั้นตอนที่เจ็ด เทน้ำดื่มลงไปในหม้อให้ท่วมข้าว ขั้นตอนที่แปด นำหม้อลงไปในหม้อหุงข้าว ขั้นตอนที่เก้า เปิดสวิตช์หม้อหุงข้าว ขั้นตอนที่สิบ รอจนกว่าหม้อหุงข้าวจะทำเสียง ขั้นตอนที่สิบเอ็ด นำไข่หนึ่งใบออกมาจากตู้เย็น ขั้นตอนที่สิบสอง ตอกไข่ลงบนชาม
ขั้นตอนที่สิบสาม
เทไข่ลงในชามที่สิบสี่
ขั้นตอน
ใช้ส้อมคนไข่ประมาณหนึ่งนาที
ขั้นตอนที่สิบห้าเทไข่ลงไปในกระทะ
ขั้นตอนที่สิบหก
ขั้นตอนที่สิบเจ็ด
เปิดเตา
พลิกไข่ทุกๆสามสิบวินาที
ขั้นตอนที่สิบแปด ปิดเตาหลังจากห้านาทีผ่านไป
ขั้นตอนที่สิบเก้า ตักข้าวออกจากหม้อหุงข้าว
ขั้นตอนที่ยี่สิบสองเทซอสมะเขือเทศลงในจาน
เทข้าวลงในจาน
ขั้นตอนที่ยี่สิบเอ็ด เทไข่ในกระทะใส่จาน ขั้นตอนที่ยี่สิบสอง เทซอสมะเขือเทศลงในจาน
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, как там?